สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับบอลกับรถมือสอง สองสามนาทีนะครับ วันนี้ผมมาเอาใจคนงบน้อยอยากมีรถใช้นะครับ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับของค่ายรถยนต์โตโยต้าของเรานั่นเอง ก็เป็น Toyota Sienta นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ตัว G สีบรอนซ์เงินไมล์ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เป็นรถผู้หญิงใช้มือเดียวแบบเก่าอีกแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะแตกต่างจากตัวที่วันรีวิวไปก็คือว่าตัวนี้จะเป็นประตูไฟฟ้าแค่ข้างเดียวนะครับ และก็ราคาของเขาเนี่ยตั้งอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองก็คือประหยัดกว่าตัวนั้นน่ะไปประมาณนะครับ สี่ถึงห้าหมื่น เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับ มาชมภายในกันนะครับ ว่ามันยังใหม่แค่ไหนนะครับ ตัวนี้ปกติ standard ของเขาจะเป็นเบาะผ้าแต่ลูกค้าเขาเนี่ยเปลี่ยนเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าใหม่ๆเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกแหละรถมือสองไม่ต้องดูอะไรมากนะครับ ดูภายใน ห้องเครื่องภายในรถยนต์ก็พอแล้วนะครับ นี่สวยๆไหมพี่แบบนี้ นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีจอด้านบนนะ แต่ว่ายังจะมีแอร์แถวที่สองให้นะครับ ตัวเบาะแถวสามนั่งได้จริงนั่งสบายนะครับ ก็สภาพยังเลี่ยมๆอยู่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวบอลพามาชูดูออปชันด้านหน้าที่ถูกตัดไปบ้างนะครับ ก็นี่ตรงนี้จะมีประตูสไลด์ให้ข้างเดียวคือข้างซ้ายนะครับกุญแจจะเป็นรีโมทแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่เปิดประตูให้นะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับไมล์ สามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับยังไม่มีหน้าจอนะครับ ไม่มีกล้องมองหลังไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ เป็นแอร์มือปรับธรรมดา แต่ว่าเป็นเกียร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับแอร์แบ็กระบบความปลอดภัยมีให้สองลูกเหมือนเดิมนะครับอ่ะ ฟังเงื่อนไขกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเจ้า Toyota Sienta คันนี้นะ ฟรีดาวน์ลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มออกรถ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผ่อน หก ปีคร่าวๆนี่อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้น บอลมีการรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง ห้า สอง สอง บอลยินดีดูแลและคำปรึกษาอยู่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อไม่พลาดรถดีๆใน channel เรา บอลขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ